เหลือง
มาร์คเหนื่อยไหมลูกมาร์คเหนื่อยเปล่า เหนื่อยไหม เหนื่อย ไม่เหนื่อยเหรอ
ก็
เออโอ้โหเก่งมากเลยยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อยชูนิ้วหน่อยมาร์คชูนิ้ว ชูนิ้วหน่อยนี่สุดหล่อ สุดหล่อสุดหล่อลอลลี่รอบตัวลอลลี่รอบตัวก่อน ลอลลี่รอบตัว ลอลลี่รอบตัวสุดหล่อ โตขึ้นเป็นอะไรดีอะโตขึ้นอยากเป็นอะไร โตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นนางแบบ
โอ้ยโอ้โหยโอ้โหยนี่ถ่ายวีโอเนี่ยหล่อสุดๆเลย
อนาคต
ลอลลี่รอบตัวครับลอลลี่รอบตัว
กู้ตัง อนาคตกู้ตังมาสัก
ลอลลี่รอบตัวครับ
20 ล้านทำร้านข้าว
ลอลลี่รอบตัวนะครับ
ฮะ
ลอลลี่รอบตัวนะครับ
หาพี่ช้าง
ฮะ อนาคตลุงมายืมตังค์หน่อยนะมาร์ค
ยี่
หนู
นะ
ลุงตังค์หน่อยนะรู้ป่ะ
กู้ตังธนาคารสัก20 ล้านนะทำร้านข้าวนะพี่ช้างนะ
ได้ป่ะ ได้ป่ะโอ้โห ทำอะไรดีอ่ะกู้ตังค์ทำอะไรดี กู้ตังค์เอาไปทำอะไรดี
ยา
มีตำรวจจับไปใช้แมนอ่ะ
ฮะ
ต่อไปอย่าไปไปนะแมนอ่ะ
ขายผักขายยาให้
อ๋อจะเอาไป
ตำรวจ
ก็ได้
จะ
ตำรวจ
เจ้าเวอร์ก็แบบนี้ก็
เป็นตำรวจ โอ้โห
ตำรวจจับไปแมนอ่ะ
ทำนากันเองอะเนาะ
อ๋อตำรวจจับสไปเดอร์แมน
<laughs>
สวยเลย นะครับ ไปกลับไปทำเจ๊เขียว ดูตัวอย่างกลับไปทำบ้านตัวเองเลยนะ
ต้องไปเจาะน้ำบาดาลก่อน
อืม
อันดับแรก
ที่นู่นต้องน้ำบาดาล
มีไหมเจาะแล้วมันมีไหม มัน
มันมีแต่ถามว่ามันเยอะแบบนี้ไหมมัน
โบวี่ระวังโบวี่
ไม่เยอะอะเนาะ
ใช่ค่ะ
หนูยิ่งซุ่มซ่ามอยู่ระวังระวัง